ครับวานแหครับ ห่วยครับผม ลงไปปลดเอาเองนะเจ้าวะ มันของน้ำเลิกได้นี่
ยืนที่บ่ฮะ
สิบสามศอกอะ
ตกบ่วะ โอ้ยบานขึ้นมาพี่หลายคนเนาะ
หนุนละ
เนาะ อืม
ยังไว้ให้ยังนะคือบอกให้มันเบิดนะ
ใช่ล่ะ เนี่ย โอ้ยมันก็บ่ทันได้เหลี่ยมได้หลายมันเนาะสู
สิบ
บ่เนี่ยว่าโอ้ยแห่มาพี่หน้าที่หลงพี่วานเนาะ
สิบสามศอกเนี่ย
นี่ตั้งดู พอบ่สิบสามสอง
บ่บ่ต้องห่วงละ
แห่มันบิดเด่น พอมันดูว่าแตก ตกวานลงไป เบิ่งเบิ่งป่าด้วยครับ เห็นบ่
ของของเด็กก็ของ
ของมันเด่นเด่นเด่นแล้วมันเป็นป่านี่คือเนาะ ของมันลงปวดดอกเขาเดี๋ยวเขาเดิน ตั้งนั่นแค่แบบน้ำ ก้อนนี้ตาย
บ่ตึกบ่ตักเลย
อ่ามัน แหวงวานตั้งแต่น้ำมัน
โอ้
นั่นด้วย นู้
โอ้ โอ้
มา
เอามาเอาลงไป <laughs> เฮ้ย
มันออกก็ที
ปะโดดิ
ฮะ บ่ท่านออกบ่มันของเนี่ยทั้งเนี่ย
เอ้ยนี่แลนวุ่นๆอยู่นะปะคองี้ปะคองี้
เอ้ามึงก็ลงมา
โอ้มันเข่าเผาแล้วนะ
เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันของทั้งนี้ปลดทั้งนี้กันนะ เดี๋ยว
เฮ้ย ได้ต้มแล้วได้ต้มแล้ว
ของทั้งนี้วะ
ครับขากีเดอยู่นะ
หาอยู่บ่
ขาอยู่นะเข่าเผาแล้วนะ
โอ้เนี่ย ของนี่ให้ขึ้นไปห้าวขึ้นบ่
เนี่ยมันขาแล้วนะกดคอมันโลดนะ
ใครใคร
เออดิ้นเน่าๆอยู่นั่นน่ะ
โอ้ปะโดหรือไปยัง
ปะคองี้ พูดล่ะ โอ้
ฮะ ไหนวะ อืมโอ้ย ไปทั้งในอีกเหรอพ่อ ได้แล้วหนึ่งแต้ม โอ้เอ๊ะเปิดสูตรไปข้างในวันนี้ ค่อยๆดึงค่อยๆดึงมันมันเป็นตาเนี่ย อืม เออปลา โอ้ยมันวานแห่ขึ้นมาถึงผลยังวะ เห็นบ่
แมน
มันต้องวานให้มันลงไปพูดอะรอดอ่ะ มันเพียต้องลงมายืนเพียถ้าลงมายืนที่ปลากระที่ตื้นอยู่นะ
ไง ไงก็ปลาถืออีหลงหูด้วยนะ
โอ้ยไงก็ ปล่อยได้บ่เนี่ย
อืมห้าวเอา โอ้ยของใหญ่แล้วนะ ตัวเดียวเท่านั้นละ
โอ้ปลาขาวไหม ปล่อยบ่
ปล่อยปลา
บ่ปล่อยให้เขาบ่ ใช้ถุงปุ๋ยกันไป สิปล่อยจังเลยมันเอาพ่อ
โอ้ยช็อตเด็ดมันเนาะหลุดมือบ่
ปล่อยไว้ครับเขานี่เสียงเลย
เออ ย่านหลุดมือดิ
อืม ก็ปล่อยอันนี้ไว้พอนอกสุด
อืมแต้มหนึ่งครับผม พอได้ปน <laughs>